ตาโปน ตาเข ตาอักเสบ มักเกิดขึ้นกับไทรอยด์แบบไหน ใครนะคะที่เป็นไทรอยด์อยู่อย่าลืมกดติดตามช่องหนึ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลในการดูแลตัวเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่เริ่มมีอาการตาพร่ามัว มองภาพไม่ชัดหรือว่าสายตาเบลอๆหรือบางครั้งนะคะเห็นภาพซ้อน อาการพวกนี้นะคะมักเกิดขึ้นค่ะกับอาการไทรอยด์สูง ไทรอยด์เป็นพิษนะคะ หรือว่าโรค Graves disease สาเหตุนะคะเกิดจากการที่ร่างกายของเราค่ะมีภูมิคุ้มกันนะคะ ที่ไปโจมตีต่อมไทรอยด์ค่ะทำให้ต่อมไทรอยด์ของเราเนี่ยมีการผลิตค่าฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ที่ออกมาเยอะมากเกินไป ส่งผลทำให้บริเวณตรงเยื่อบุตานะคะ หรือว่ารอบดวงตาของเราเนี่ยมันเกิดการอักเสบค่ะ จนเกิดอาการตาโปน ตาเข แล้วก็เริ่มมีอาการแสบตรงตาได้ ซึ่งบางคนนะคะก็จะมีอาการสายตาพร่ามัว มองภาพไม่ชัดนะคะ หรือว่าสายตาเบลอๆอาจมีอาการตาไม่สู้แสงนะคะ หรือว่าเห็นภาพซ้อนได้ ถ้าใครที่เริ่มมีอาการแบบนี้นะคะหนึ่งแนะนำให้ลองไปตรวจค่าไทรอยด์ค่ะ เพราะว่ายิ่งถ้าเราเองเนี่ยรู้อาการเร็วนะคะ เราก็จะได้ป้องกันเร็วด้วยค่ะ เพราะถ้าปล่อยไว้เรื้อรังนะคะ อาจส่งผลค่ะทำให้มีโรคแทรกซ้อนได้ หรืออาจส่งผลนะคะทำให้ตาบอดได้ด้วยค่ะ เช็คดูแล้วนะคะ ใครที่มีอาการอยู่ คอมเมนต์มาบอกหนึ่งใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวหนึ่งแนะนำวิธีการดูแลเพิ่มเติมให้ค่ะ